เนกิขี้เล่น
สวัสดีครับผมเนกิคิเลนครับผมโอ้โหสภาพผมตอนนี้ก็ เพิ่งตื่นเลยนะครับแล้วก็ วันนี้ครับผมสิ่งที่ผมจะมาทำโอ้ย คลิปในวันนี้นะครับที่ผมจะมาถ่ายก็คือเลี้ยงทามาก็อตจิดาบพิฆาตอสูร1วันเต็มๆครับผมว่าทามาก็อตจิของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็มันร้องเรียกเราในสถานการณ์ไหนบ้างนะครับเมื่อวานคือที่เจอ1อย่างและคืออีกาบินมาครับทุกคนแล้วก็จะมีอสูรโผล่มาครับให้เราปราบอสูรนั่นเอง นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ช่องเนกิคิเลนด้วยนะครับมุ่งหน้าสู่ 300,000 Subscribe ไปด้วยกันอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยครับว่าในหนึ่งวันนี้นะครับสถานการณ์ที่ผมจะเจอกับทามาก็อตดาบพิฆาตอสูรจะมีอะไรบ้างไปกันเลย มาถึงก็เจอฮากาเนะซึกะช่างตีดาบนิจิรินนะครับที่ตีดาบให้ tanjiro พอเรากดแล้วเขาก็จะขยับหน้าเข้ามาใกล้ๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้โหก็เจอชินาซึงาวะเกนยะเลยนะครับโอ้โหโกรธเราอยู่ด้วย โอ้มีอสูรกลองโผล่มาด้วยครับ โอ้ฟันทีเดียวตายเลยอะ อสูรยาฮาบะครับ ที่เป็นอสูรที่มีลูกตาอยู่ที่มือนะครับ เจอซิยุริคานาโอะมาหาด้วยครับเรามาดูกันว่าจะมีอะไรครับปรากฏ มีผีเสื้อมาเกาะที่มือครับ เหมือนเขาแวะมาหาเฉยๆนะครับ เปลี่ยนร่างเป็นคามาโดะ tanjiro นี่นะครับเวลากดเช็คสถานะก็จะเป็นชู2นิ้วยิ้มนะครับ นี่คือตอนเขาโกรธนะครับเขาไม่กิน เขาอิ่มแล้วนะครับ แต่เขากินน้ำชาได้เรื่อยๆนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นคามาโดะ tanjiro เหมือนกันครับ ผมอุตส่าห์ฝึกต่างกันแล้วนะแต่ก็กลายเป็นว่าเปลี่ยนร่างเป็นเหมือนกันถ้าเขาอารมณ์ดีนะครับเขาจะขยับเข้ามาใกล้กล้องครับ โอ้โหเจออสูรซึซามารุครับ
กระบวนท่าที่ 3 กระแสน้ำร่ายรำ
ที่มี6มือปาลูกบอลนะครับ เจอรุย
ระบำเทพสุริยัน ไร่รำ
เรียบร้อยครับเจอคังอุระแดนเข้าไป เจอท่านธรรมโยกับยูชิโร่ด้วย
ท่านธรรมโยครับ ให้พวกนั้นเป็นเหยื่อล่อแล้วหนีเถอะครับ อาล้อเล่นครับ ระบำเทพสุริยัน ไร่รำ
โดยทั้งสองตัวนะครับมันจะเจอเหมือนกันเลยเพราะว่าผมเปิดเลี้ยงในเวลาใกล้เคียงกันนะฮะ นี่ท่านอุบุยาชิกิคังอายะครับผมเจ้าของปราสาทนั่นเอง หรือเจ้าของหน่วยปราบอสูรนั่นแหละครับ นี่ท่านอุโรโกดากิสกอนจิก็มาครับนั่งต้มอะไรให้ tanjiro กินก็ไม่รู้นะครับ แมวของท่านทามโยะก็มาครับมาเก็บตัวอย่างเลือดนะครับจาก อสูร 12 จันทรา ที่ยังไม่เจอ นี่ครับเจออสูรกลองอีกหนึ่งตัว และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเลี้ยงทามาก็อตจิดาบพิฆาตอสูร1วันนะครับผมจริงๆแต่มันมีตอนกลางคืนด้วยแต่ไม่ได้ถ่ายมาตอนกลางคืนก็คือเขาจะหลับนะครับก็จะห่มผ้านอน ก็ทั้ง2ตัวนะครับพัฒนาร่างกลายเป็น tanjiro หมดเลย <laughs> คือพยายามเลี้ยงให้แตกต่างกันแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำต่ออีกนะอันนี้ก็คือพัฒนาเป็น tanjiro นะเลี้ยงเพียง1วันก็พัฒนาเป็น tanjiro แล้วนะครับเดี๋ยว ในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ reset ใหม่นะครับแล้วก็จะทำการฝึกแล้วมาดูกันว่าจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างอื่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้คือพยายามฝึกให้แตกต่างกัน2อย่างแต่ก็คือเปลี่ยนเป็น tanjiro หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะหาวิธีการนะครับเลี้ยงให้มันเปลี่ยนเป็นเสาหลักบ้าง นะครับว่าเสาหลักแต่ละตัวเนี่ยมีการเลี้ยงยังไงนะครับก็ต้องคอยติดตามชมกันให้ดีนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN ด้วยนะครับผมมุ่งสู่ 300,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับและเดี๋ยวเรามีคอนเทนต์ที่เป็นดาบพิฆาตอสูรอีกแน่นอนต้องรอติดตามชมให้ดีนะครับพูดเลยแง้มๆไว้เลยว่าเดี๋ยววันนี้ครับผมจะถ่ายรีวิวดาบไม้ดาบพิฆาตอสูรของเสาหลักคนที่เหลือครับผมนี่แล้วก็ตัวละครลับนะครับที่เราทำไว้ในคลิปที่แล้วว่าจะเป็นดาบของใครใครเดากันถูกนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันให้ดีเลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ